ห้าหนึ่งก็คิดเอาเองว่าผมทำมาเรื่อยๆแล้วก็ ทำไม่ได้จ้างทำ ทำเอง ผลิตเองปลูกเองตรงไหน ไม่ดีก็ เลือกออกไปปลูกใหม่ไม่ย่อไม่ย่อท้อ เพราะว่าสหกรณ์ของเราก็ให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ใครไม่ได้ทำก็ไม่รู้แต่บางคนเขาก็ถามว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้ใช่นี้ แต่ผมว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เราขาย พอขายข้าวขายมันขายยาตะกี้ก่อนขายวัวขายควายก็มันก็เหลือแต่ กินประจำวันเราก็กินอยู่ในสวนนี่ก็ได้แล้วก็ค่าขายขายเนี่ยทุกตามฤดูกาลนะครับ วันนี้วันอังคารมีตลาดนัดไอองค์การบริหารก็ เก็บไปแล้วมาฝรั่งแล้วก็หน่อไม้ ไอ้มะเขือ ไอ้ดอก หวานดอกว่านแดงๆอ่ะสีชมพูอันนี้เอาเก็บไปแล้วนะครับ มันก็ออกไปเรื่อยๆตามฤดูกาลนะ
ค่ะ แล้วก็มีความสุขยังไงบ้างคะในการที่เรา ได้อ่า ทำไร่นาสวนผสมแบบนี้ค่ะ
ครับ ดีใจมากภูมิใจมากคือ เราทำ ไอ้ได้มีความสุขเพราะมันได้หมากได้ผลเหมือนกับไอ้มะนาวโหอย่างนี้แหละเมื่อก่อนไอ้สวนพ่อไม่มีนะครับอันที่มามามาทำนั่นก็เป็นออกหมากออกผลมาออกหมากออกผลมาก็ได้กินเออกินแจกแลกขาย เออ ก็ ไอ้ สิ่งที่เราทำมี ไอ้หลายๆอย่างมันออกผลก็ดีใจดีใจภูมิใจ กินแจกแลกขาย เออมันก็อยู่คู่กันมาตลอดนะครับ สหกรณ์จังหวัด ประธานเพิ่นผู้จัดการเพิ่นของสหกรณ์อำเภอเพิ่นมารับซื้อแล้วก็ไปแจกให้พวกมาเติมน้ำมันนี่ครับ
อืมก็คือซื้อไปแจก
ไอ้สิ่งใด
อยู่ปั๊มน้ำมัน
อันสิ่งใดเพิ่นบ่ต้องการเฮาก็เก็บไปอันสิ่งใดเพิ่นต้องการเก็บไปคือผักหวานจังซี่ดอกกระเจียวจังซี่เก็บไปผักทองจังซี่เก็บไปแต่บักม่วงนะครับบักม่วงบ่ต้องเอามาก็บ่เอาไปเอาแนวอื่นไป
สวัสดีครับผมทองสุขทองสาดีผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรแกดำจำกัด วันนี้จะ ขออนุญาตนำเรียนเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์การเกษตรแกดำจำกัดนะครับโครงการที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือรับซื้อผักปลอดสารพิษจากสมาชิก งบประมาณ ร่วมกันกับบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ก็รับซื้อวันละสามร้อยบาทเพื่อนำผักปลอดสารพิษ มาแจกลูกค้าที่เติมน้ำมันนะครับอันนี้แทนน้ำดื่มคู่กันกับน้ำดื่มนะครับโดยมีการส่งเสริมให้สมาชิก ได้ปลูกผัก ปลอดสารพิษแล้วก็เป็นการตลาดให้กับสมาชิกทุกวันนะครับแล้วก็โครงการ หนึ่งก็คือเป็นการส่งเสริมกลุ่มอาชีพนะครับปีนี้เราช่วยไปสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็กลุ่มเลี้ยงกบนะครับเราสนับสนุนเงินทุนไป สองหมื่น บาทแล้วกลุ่มที่สองกลุ่มเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ เราก็รับซื้อนะครับจากกลุ่มเลี้ยงไข่ไก่มา ช่วยเหลือสมาชิกนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็เป็นกลุ่มทอผ้าไหมผ้าพื้นเมืองนะครับอันนี้ทางสหกรณ์ก็ช่วยเหลือเงินสนับสนุนไปกลุ่มละ สองหมื่น บาท เป็นโครงการที่สหกรณ์ไปเติมเต็มให้กับสมาชิกที่เป็นกลุ่มอาชีพรวมตัวกันนะครับเพื่อ มี กิจกรรมหรือรายได้เสริมหลังจากการ เก็บเกี่ยวข้าวหรือฤดูทำนา